อันนี้คือล้างจริงนะทุกคนไม่จกตานะ ผิวแน่นมากนะคะอายไลเนอร์คือวิงสุด ถึงแม้เราจะแต่งหน้าหนักแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะล้างหน้าสะอาดหมดจดในหนึ่งขั้นตอนนะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ Sola One Step Bubble Deep Cleansing นะคะทุกคน ทาลงไปบนผิวที่แห้งแบบนี้แหละที่ด้วยเมคอัพแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดไปเลยนะคะที่ใบหน้าของเรา เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี micro bubble นะคะ 2.5 ซึ่งบอกเลยนะคะว่าลงลึกเข้าสู่รูขุมขนนะคะ ช่วยลดโอกาสในการเกิดสิวนะคะ แล้วก็ผิวไม่แห้งตึงเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะทุกคน ผลิตที่ประเทศเกาหลีนะคะ อันนี้คือล้างจริงนะทุกคนไม่จกตานะ เดี๋ยวเอิงขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ซับ ตอนนี้คือล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน คือเอิงแนะนำมากๆเลยเพราะว่าเขาไม่ต้องใช้สำลีแล้วก็เครื่องสำอางเนี่ยหลุดออกมาหมดจดเลยนะคะ น่าจะได้ไม่เป็นสิวนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยลดโอกาสการเกิดสิว แล้วก็ไม่แห้งตึงนะคะ cleansing ตัวนี้นะคะ เอิงแนะนำมากๆเลยนะทุกคน
Sola.